สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรียนรู้สังคมกับคุณครูบอลครับในสาระหน้าที่พลเมืองครับ เออ งอย ทุกวันนี้ ศึกไกร ยังไม่ห่วง แต่วันสวงศึกไกร ไล่คม เหง ถ้า คนไทย หันมา ฆ่า กันเอง จะร้องเพลง ชาติไทย ให้ใคร ฟัง ครับในสาระหน้าที่พลเมืองนะครับจะมีคำคำหนึ่งที่บอกว่านะครับเราถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเองจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังใช่ไหมครับประเทศไทยของเรานะครับก่อนที่จะมาเป็นระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับได้เริ่มต้นมาตั้งแต่ในสมัย รัชกาลที่หกทรงมีการปูทางให้กับประชาชนนะครับในประเทศสยามนะครับให้รู้จักการ เรียนรู้เกี่ยวกับหลักของประชาธิปไตยครับในช่วงนั้นก็คือจะมี การส่งนะครับ นักศึกษาของไทยนะครับไปเรียนต่อต่างประเทศจึงทำให้มีแนวคิดต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับชาวตะวันตกมานะครับรัชกาลที่หกเองก็มีการทรงให้มีการ ให้ประชาชนนะครับได้มีการ เรียนรู้นะครับวิถีประชาธิปไตยผ่านดุสิตธานีคือเป็นเมืองสมมุติของ การจำลองนะครับสถานการณ์ของ การปกครองในระบบประชาธิปไตยนะครับพอในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับเมื่อพุทธศักราชสองสี่เจ็ดห้านะครับก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับมาเป็นระบบประชาธิปไตยนะครับอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับซึ่ง ถ้าเราดูกันตอนนี้นะครับประเทศไทยเรานะครับก็มีการเปลี่ยนผ่านในประชาเขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนผ่าน นายกรัฐมนตรีมาหลายคนใช่ไหมครับซึ่งนักเรียนเองก็สงสัยว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันได้มาจากอะไรซึ่งการเลือกตั้งนะครับก็ คนที่จะเลือกตั้งได้จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับหนึ่งเลยเขาจะต้องมีสัญชาติไทยนะครับ มีการกำเนิดเป็นคนไทยนะครับเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยนะครับไม่ต่ำกว่าห้าปีนะครับแล้วก็มีอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์นะครับถึงจะมีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะเลือกตั้งนะครับในการเลือกตั้งครั้งทุกๆครั้งนะครับก็จะต้องมีการตรวจสอบรายชื่อนะครับจากทะเบียนบ้านของเราว่าเราอยู่ในบ้านเลขที่นั้นอ่ะเราอยู่แล้วมาในบ้านหลังนั้นอ่ะเก้าสิบวันไหมนะครับถ้าเราอยู่ต่อเนื่องกันยาวนานนะครับไม่น้อยกว่าเก้าสิบวันจะนับถึงวันเลือกตั้งนะครับเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งครับส่วนคนที่ไม่สามารถเลือกตั้งได้นะครับก็คือ ที่ต้องห้ามเลยนะครับก็คือมีพระสงฆ์สามเณรนะครับหรือนักพจน์นะครับทั้งหมดนี้หรือพวกวิกลจริตนะครับทั้งหลายนี้ก็คือไม่สามารถที่จะเลือกตั้งได้นะครับการที่เรานะครับจะทำไมเราต้องไปเลือกตั้งนะครับการเลือกตั้งจะทำให้เราเหมือนกับเป็นการเลือกคนดีตัวแทนของเราไป ทำงานบริหารประเทศชาติให้กับเรานะครับซึ่งพลเมืองดีในที่นี้คือใครพลเมืองดีในที่นี้ก็คือนักเรียนทุกๆคนนะครับพลเมืองดีถ้าในความหมายของ พจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานนะครับก็จะบอกว่าพลเมืองหมายถึงชาวเมืองหรือประชาชนในประเทศนั้นๆนะครับส่วนวิถีคือแนวทางการดำเนินการนะครับและส่วน ประชาธิปไตยก็คือแนวทางของการปกครองนะครับในการปกครองที่ถือมติประชาชนเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งพลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตยจึง ก็คือพลเมืองดีที่มีคุณลักษณะที่ดีนะครับยึดมั่นในหลักคุณธรรมจริยธรรมของพระพุทธศาสนาแล้วก็ดำเนินตามหลักของ ประชาธิปไตยในการดำรงชีวิตนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเราตื่นขึ้นมาตอนเช้านะครับ แม้แต่การแปรงฟันนะครับเราก็เกี่ยวข้องกับประชาธิปไตยครับ ทำไมถึงเกี่ยวข้องเพราะหนึ่งเราต้องใช้น้ำใช่ไหมลูกน้ำก็จะมีความ เกี่ยวกับเรื่องของระบบของประปาการเสียภาษีให้กับภาครัฐอะไรแบบนี้ครับหรือความเป็นอยู่ในแต่ละวันการไปโรงเรียนลูกก็มีสิทธิ์ เขาเรียกว่าสิทธิขั้นพื้นฐานที่ลูกควรจะได้รับนะครับก็คือลูกจะได้ มีการ เรียนฟรีนะครับเรียนฟรีในที่นี้ก็คือได้มีค่าอาหารกลางวันฟรีอะไรพวกนี้นี่ก็คือเป็นสิทธิที่รัฐนะครับมอบให้กับนักเรียนส่วน อื่นๆอีกมากมายนะครับวันนี้คุณครูมีใบงานนะครับมาให้นักเรียน จากสัปดาห์ที่แล้วที่เรามีการ เรียนรู้ไปแล้วนะครับในเรื่องของ การเลือกตั้งนะครับซึ่งในการเลือกตั้งครั้งครั้งครั้งที่แล้วนะครับเราจำลองการเลือกตั้งจากการเลือกตั้งในโรงเรียนนะครับการเลือกตั้ง สภานักเรียนนะครับแต่นี่ถ้าเราดูให้ดีๆนะครับ ก็คือเป็นการเลือกตั้งทั่วไปนะครับเราสามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับในใบงานนี้ก็คือเป็นใบงานที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรมการใช้บัตรคำสั่งนะครับซึ่งเอ่อก็จะเป็นใบงานที่ นักเรียนทำมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเฉลยคำตอบกันนะครับ เราต้องการที่จะพาคุณลุงนะครับคุณลุงอ่ะเดี๋ยวดูโจทย์ก่อนนะครับโจทย์เขาบอกว่าให้พาตาแก้วนะครับเดินไปที่หน่วยเลือกตั้งนะครับตาแก้วจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเดี๋ยวสักครู่นะครับ ตาแก้วนะครับจะอยู่ทางเข้า ทางเข้าแล้วเขาจะต้องทำอะไรลูกเขาก็จะต้อง เดินหน้าใช่ไหมครับเดินหน้านะ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่าเดินหน้าขึ้นไป พอไปปุ๊บเขาเจอกปนกปนก็คือกรรมการนะครับของการเลือกตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับแล้วเขาก็จะต้องรับ บัตรเลือกตั้งจากกปน นะครับลุงแก้วต้องรับบัตรเลือกตั้งก่อน พอรับบัตรเลือกตั้งปุ๊บนะครับเขาก็จะต้อง เดินไปอีกนะครับโดยใช้บัตรคำสั่งนะครับก็คือการเดินขวานะครับเดินขวาไป ต่อไปนะครับพอเดินขวาปุ๊บนะครับเขาจะต้องเดินอะไรอีกลูก อ่าเดินหน้านะครับต้องเดินเออเดินหน้านะครับเดินหน้า เดินหน้า นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับนักเรียน อ่าแล้วก็เดินหน้าอีกนะครับ เพื่อที่จะไปที่ไหนเพื่อที่จะไปที่ คูหาเลือกตั้งนะครับเพื่อที่จะไปลงบัตรเลือกตั้ง เดินหน้าไปครับ พอเดินหน้าไปปุ๊บแล้วก็เดินซ้ายนะครับเดินซ้าย เดินซ้ายครับเดินซ้ายเดินซ้ายแล้วรับแล้วก็ทำไมลูกลง คะแนนเลือกตั้งนะครับซึ่งเราเราอาจจะต้องมีการตรวจเช็คตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะเลือกคนไหนนะครับถ้าเราจะกาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอะไรแบบนี้เราก็ต้องมีการตรวจสอบป้ายชื่อนะครับ ว่าพรรคไหนอยู่เบอร์อะไรนะครับหลังจากนั้นก็ลงคะแนนนะครับลงคะแนนเสร็จนะครับเราก็จะเดินลงนะครับเดินลงไปเดินลงไปไปไหนครับเดินลงไปเพื่อที่จะให้ไปถึงยังหีบบัตรเลือกตั้งนะครับ ก็เดินลงต่อ นะครับ แล้วก็ บิอ่า หย่อนบัตรเลือกตั้งนะครับเราต้องหย่อนบัตรเลือกตั้ง พอหย่อนบัตรเลือกตั้งปุ๊บเราก็จะเดินซ้ายนะครับเดินซ้ายเพราะว่าหย่อนปุ๊บนะครับเราต้องแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ดูก่อนนะครับก่อนที่จะหย่อนลงไปนะครับแล้วก็แสดงว่าเราไม่มีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้านนะครับเพราะเราห้ามเอาบัตรเลือกตั้งกลับบ้านนะครับเด็กๆต่อไปเราก็ต้องเดิน เดินลงใช่ครับเดินลงแล้วก็เดินเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่าแล้วก็เดินลงอีกนะครับเดินลงอีก อ่าแล้วก็เดิน ลงนะครับกลับบ้านเรามาดูนะครับในทำ ใน แบบเฉลยนะครับตาแก้วต้องเดินหน้าขึ้นไปเดินหน้าปุ๊บไปรับบัตรเลือกตั้งเมื่อรับบัตรเลือกตั้งจากคณะกรรมการของการเลือกตั้งที่มีจุดรับอยู่แล้วนะครับก็คือจ่ายบัตรเลือกตั้งนะครับเราต้องมีการเซ็นนะครับเซ็นรับบัตรเลือกตั้งด้วยนะครับหลังจากนั้นก็เดินขวาแล้วก็เดินหน้าเดินหน้าเดินซ้ายแล้วก็มาลงคะแนนหลังจากนั้นเดินลงนะครับเพื่อที่จะมาหย่อนบัตรเลือกตั้ง แล้วก็เดินซ้ายนะครับเดินลงกลับบ้านได้นะครับแบบนี้คือกระบวนการที่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวเรามาดูมีน้องคนหนึ่งที่ทำมาเรียบร้อยนะครับก็คือ น้องปายนะครับกรกนกกับมาริสานะครับคู่นี้ทำมาเรียบร้อยมากเลยครับอ่าของเขามีการเดินซ้ายอ่าไม่เป็นไรนะครับจริงๆต้องเดินเดินหน้านะครับ แล้วก็รับบัตรรับบัตรแล้วเดินขวาเดินขวาแล้วเดินหน้าเดินหน้าแล้วเดินหน้าเดินหน้าแล้วเดินซ้ายเดินซ้ายลงคะแนนเดินลงเดินลงหย่อนบัตรเดินซ้ายเดินลงอ่าโอเคถูกหมดเลยนะครับนี่ก็คือ อ่าโอเคเลยนะครับในงานนี้นะครับเรียบร้อยทีนี้จริงๆนะครับคุณครูมีเกมให้เรานะครับเราก็ได้เล่นแล้วไปแล้วนะครับด้านหลังของครูนี่ที่ลูกเห็นนี่ก็คือเป็นกระดานจำลองเดี๋ยวคุณครูมาลองจำลองให้ลูกดูนะครับว่ามีใครบ้างนะครับที่เป็น คนที่อยู่ในกรรมการการเลือกตั้งนะครับจะมีอยู่สองเออจะมีอยู่สองชุดจริงๆก็คือบุคคลเดียวกันแต่มีสองชุดก็คือชุดแรกก็คือเป็นชุดที่อยู่ในระเอ่อระหว่างการเลือกตั้งนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งอีกอีกชุดหนึ่งก็คือจะอยู่ใน การนับบัตรนะครับกปน คุมหีบเลือกตั้งโอเคนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งประธาน นะครับ อ่ะคนแรกเลยที่สำคัญที่สุดคือประธานกปน นะครับประธานกปน อ่าเดี๋ยวครูจะใส่ไว้ให้นะครับประธานกปน คนที่สองนะครับก็คือ เป็นกปนตรวจบัญชีรายชื่อนะครับเป็นกปนตรวจบัญชีรายชื่อ ต่อไปก็จะเป็นกปนนะครับ ควบคุมคูหาลงคะแนนนะครับ แล้วก็ มีกปนคุมหีบเลือกตั้งนะครับกปนคุมหีบเลือกตั้งกปนอำนวยความสะดวกนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีกปนอีกสองท่านนะครับเผื่อไว้ว่า เป็นผู้ช่วยนะครับ แล้วก็อยู่ในทีมเดียวกันอันนี้จะอ้างอิงจากการเลือกตั้งนะครับของนายก องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับแล้วก็นายการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับมีการอ้างอิงแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับทำไมต้องมีเพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่อันตรายเช่นเหมือนถ้าอยู่ในสามชายแดนภาคใต้เขาจะมาวางระเบิดอะไรแบบนี้นะครับเขาก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาดูแลความเรียบร้อยของผู้ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับแล้วก็เขาก็จะต้อง ดูแลความเรียบร้อยทั้งหมดนะครับนี่ก็จะเป็น คณะทำงานทั้งหมดของ การเลือกตั้งนะครับ ต่อไปก็จะมีใครอีก จะมี สมาชิกของคนเลือกตั้งนะครับก็จะมีคุณแม่ของเรานะครับมีคุณพ่อของเราแล้วก็มีใครอีกมีคุณปู่หรือคุณตา อ่ามีคุณน้า มีคุณป้านะครับแล้วก็มีคุณยายนี่เป็นตัวแทนของผู้เลือกตั้งนะครับทีนี้ ทั้งหมดนี้ก็จะไปที่หน่วยเลือกตั้งนะครับพอไปหน่วยเลือกตั้งไปทำอะไรเขาจะต้องไปก่อนเลยก็คือจะต้องไปที่ หน่วยเลือกตั้งนะครับเมื่อไปหน่วยเลือกตั้งเขาจะต้องไปดูว่า ในการลงคะแนนเสียงครั้งนี้มีตัวแทนผู้รับสมัครนะครับตัวแทนผู้รับสมัครกี่คนนะครับนี่ก็จะเป็นตัวแทนของผู้รับสมัคร ทั้งหมดมีอยู่สมมุติว่ามีอยู่สี่คนนะครับก็มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เราต้องดูมาจากบ้านแล้วนะครับซึ่งจริงๆเขาจะมีการติดป้ายนะครับป้ายหาเสียงไว้ตามข้างทางบ้างติดไว้หน้าบ้านเราบ้างเลยที่เป็นโปสเตอร์ต่างๆนะครับแต่พอใกล้ถึงเวลาของการเลือกตั้งแล้วหนึ่งวันนะครับเขาจะต้องมีการเก็บนะครับทุกทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วเสร็จก่อนที่จะเลือกตั้งนะครับบุคคลเหล่านี้ก็จะมาเดินนะครับ ให้เราเห็นนะครับตอนที่เขามีการมามาหาเสียงนะครับเราก็จะจำว่า มีใครบ้างแล้วก็อยู่ในหมายเลขไหนนะครับอยู่ในพรรคอะไรนะครับเราเราจำไว้เพื่อที่เราจะไปเลือกตั้งนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเราก็จะไป เลือกตั้งนะครับ ทีนี้พอไปถึงปุ๊บเราจะต้อง ไปอ่านนะครับป้ายปิดประกาศก่อนเลยว่าเรามีลำดับรายชื่อ อยู่ในลำดับที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็เกณฑ์การที่เราเลือกตั้งเนี่ยเราจะต้องทำยังไงกายังไงให้ถูกต้องนะครับถ้ากาแบบไหนผิด บัตรเสียบัตรดีนะครับเราต้องดูด้วย พอเราไปเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องไป ตามขั้นตอนของใบงานเมื่อกี้นะครับซึ่งใบงานนั้นก็จะบอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับในการที่เข้าไปยังหน่วยเลือกตั้งนะครับ อ่าอันนี้ที่บอกไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าที่เราเฉลยไป หลังจากนั้นปุ๊บ นะครับกรรมการชุดเดิมนี่แหละครับจะเป็นกรรมการที่เป็นผู้นับนะครับนับคะแนนซึ่งถ้าเราดูแล้วนะครับเราจะเจอกันบ่อยๆเลยไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้ง สภานักเรียนหรืออะไรก็ตามก็จะมีการ นับบัตรนะครับพอนับบัตรปุ๊บเขาก็จะมีการเลือกบัตรดีนะครับ บัตรเสีย แล้วก็บัตรไม่ประสงค์ลงคะแนนนะครับแยกเป็นตะกร้าแบบนี้ทั้งหมดมีอยู่สามตะกร้านะครับ แล้วเมื่อนับเสร็จแล้วเราก็จะมีการประกาศผลนะครับเราจะเห็นความเป็นไปของการเลือกตั้งนะครับในกระบวนการการเลือกตั้งก็จะมีทั้งหนึ่งก่อนการเลือกตั้งสองนะครับในระหว่างการเลือกตั้งและสามนะครับหลังการเลือกตั้ง จะมีวิธีการทั้งหมดเลยนักเรียนจำได้นะครับหลังจากนี้ คุณครูจะให้นักเรียนนะครับกลับไปทบทวนนะครับเนื้อหาทั้งหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวสรุปงานอีกหนึ่งชิ้นนะครับใบงานคุณครูจะแจกให้นะครับหลังจากนั้นก็คือต่อช่วงนี้เราต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าเรา เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับเราไม่ได้เจอหน้ากันเลยนะครับเราจะเจอกันใน โซเชียลมีเดียนะครับซึ่งงานที่ครูสั่งไปนะครับก็ให้นักเรียนส่งมาทาง ช่องแชทนะครับหรือไม่ก็ให้ มาส่งคุณครูนะครับในกล่องที่คุณครูวางไว้หน้าห้องนะครับให้ลูกมาหย่อนส่งครูด้วยนะครับคุณครูก็จะตรวจและให้คะแนนนักเรียนนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับบ๊ายบาย